ครับ
โอ้โหไอ้เวียง มึงลูกแม่พวงมึงก็ลูกกูสิวะโถ่ไอ้ลูกเนี่ย
ท่านผู้ชม
มึงฆ่าแม่มึงเหรอ
หลังจากที่เขา
ไม่อยากให้แม่ตาย
นี่มึงฆ่าแม่ ลูกเวร
โอ้ย
ไอ้ลูกทรพีไอ้เลยมันทำได้ไม่
แล้วเขามองเลย
เลย
ต่อยแม่งเลย
ขาดสติไปชั่วขณะหนึ่ง
แม่ บ่นต่อดิ แม่ แกไม่บ่นมันก็เงียบมาดิ ถ้าแกไม่มาแกไม่บ่นฉันจะคุยกับใคร แม่ แม่ มานอนอะไรตรงนี้แม่
ท่านผู้ชมครับเจ้าเวียงจับแม่พลิกมาเห็นเลือด
แม่
เต็มตัวไปหมด
แม่แม่ขอโทษแม่ แม่ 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 แม่แม่แม่ก็ตื่นมาบ่นก่อนไม่ว่าอะไรแล้วแม่ แม่จ๋า ขอโทษไม่ได้ตั้งใจนะแม่ ตีไปนิดเดียวเองโอ้ย เลือดไหลแล้ว แม่
ท่านผู้ชมครับ
ช่วยด้วยครับใครก็ได้ช่วยแม่ผมหน่อย
เจ้าเวียดหรือว่าหลวงเสนา
แม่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 
ราชภักดีได้เดินทางมา
แม่จ๋าแม่แม่มือก่อนดิแม่
ตามหาคนร้ายที่ชนเรือพระที่นั่ง ถึงกับล่มลงไปนะฮะ
แม่ แม่แม่
ได้รับคำสั่ง จากองค์เอกาทศรส
ช่วยด้วยครับ
ให้มาตามหาตัวไอเวียง
ใครก็ได้ช่วยด้วยมีใครอยู่แถวนี้ไหม
อ้าวอยู่นี่นี่เอง
ลุงครับ
ไอเวียงเฮ้ยเฮ้ย
ลุง ลุงลุงลุง
อะไรของมึง
ลุงครับลุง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 ครับลุงลุงไหวครับลุง
มึงไม่ต้องไหว้กู
ช่วย
มึงทำความผิดมึงต้องได้รับโทษไอเวียง
ลุงช่วยช่วยผมด้วยครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งช่วยแม่ผมด้วยครับ
แม่งเป็นอะไร
แม่ผมไม่สบายแม่ผมป่วย
ป่วยเป็นอะไรวะ
เป็นไข้หัวเจาะครับ
เฮ้ย มึงบ้าหรือเปล่า
แม่ไม่สบาย
ไข้หวัดใหญ่ไข้อะไรก็ว่าไป
แม่เป็นไข้ครับ
ไข้หัวจอมันเป็นยังไงวะ
ไข้หัวเจาะตัวมันร้อนครับ ลุงช่วยแม่ผมด้วยนะครับ
แล้วทำไมแม่มึงหลับอย่างนี้เหรอวะ
แม่ แม่
โอ้โห เลือดเต็มเลยเวียง ฮะ
ท่านผู้ชมครับ
ไม่พวง
เจ้าเวียดจำได้ว่าเมียเขาเอง
ไม่พวง
ลุงครับช่วยช่วยแม่ผมด้วยแม่ผมหลับ แม่แม่ผมนอนหลับอยู่
แม่ไม่ได้หลับแม่มึงตาย
ไม่ตายแม่ผมยังไม่ตายครับ
เดี๋ยวนะ
แม่ลุงช่วยแม่ผมด้วย
กูผัวแม่พวง แล้วมึง เป็นลูกแม่พวง
ผมเจอเวียเป็นลูกแม่ครับ
โอ้โหไอเวียง มึงลูกแม่พวงมึงก็ลูกกูสิวะโถ่ไอ้ลูกเหี้ย
ท่านผู้ชม
มึงฆ่าแม่มึงเหรอ
หลังจากที่เขาหมั่นไส้หมั่นไส้หลังโลงมาหลายมานานแล้วนะครับ
มึงบาด
ถือโอกาสถีบซะเลย
ไอ้ที่หมายแพ้วินนี่คือแพ้เฟซกูถีบกูเลย
มึงเล่นตามเรื่องอีก
มึงเลยตามเรื่องดิ
คดีมันไส้
มึงเก็บเก็บจอบด้วยอันตราย
มึงกูเล่นตามเรื่องมึงก็ถีบนอกเรื่องไอ้ยี
เก็บเก็บ มึงฆ่าแม่ตัวเองมึงทำได้ยังไงเวียงเวียงแล้วมองข้าวเดี๋ยวก่อน
อย่าห่วงรอ ห่วงรออยู่ครับ
อย่าเคว้งไปที่หม้อกูเดี๋ยวบุก
โอ้ ลำแพงก็ตาย เย็บพวงก็ตาย มึงรู้ไหมว่ามึงลูกกูเนี่ย
ไม่รู้ไม่เหมือนมึงรูปร่างไม่เหมือนกู
อ้าว
กูข้าวหมด
อ้าว
เดี๋ยวก่อน หลวงหลานราชภักดี คำสั่งข้า
ตรงมา
ให้ท่านไปตามจับตัว ไอเวียงคนที่ทำเรือพระที่นั่งล่ม แล้วทำไม ท่านจึงมานั่งร้องไห้ร้องห่ม เช่นนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ถ้าพระองค์อยากรู้ ดูเองเลยพะยะค่ะ ผมทำใจไม่ได้
พี่พวง พี่พวง
องค์เอกาได้เห็นสภาพ ของยายพวงนะฮะ
แม่
นอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่
ตื่นมาเถอะ
ขอให้ดวงวิญญาณของพี่พวง จงไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิด แล้วนี่เหตุไฉนใยกันพี่พวง จึงมาตายกลางนาข้าวเช่นนี้
เพราะไอ้เวียนถูกไหมยะค่ะ มันอยู่กับแม่มันสองคน แม่มันเป็นอะไรตายพระองค์ถามมันดูมันยังไม่เล่าให้กับฉันฟังเลยพะยะค่ะ
เล่าไปแล้วมึงไม่บอกกูอ่ะมึงไม่ได้ถามมึงไม่ถามมึงดิมาถึงมึงก็ถีบมึงก็ถีบมึงไม่ถามเลย
ไหนมึงมึง มึงเล่าความจริงดิ
มึงบอกให้ตั้งใจเล่นมึงก็เลิกเรื่อง
มันมีที่ไหนใครหัวจอบอ่ะ
ก็เป็นเป็นใคร
พอเรื่องกับเรามึงไม่ฟังเนี่ย
มันไม่ได้เล่ากู
แม่งเป็นอะไรตายมึงพูดไป
ไหนมึงเล่าให้กูฟังสิแม่มึงเป็นอะไรตาย
พ่อได้ ไม่ตั้งใจเล่นแล้วหนึ่งอ่ะเออไม่ตั้งใจเล่นอีกแล้วอ่ะลิเกไม่ตั้งใจเล่นอ้าวขำ
หัวหน้าเป็นอย่างนี้แล้วลูกน้องจะอยู่ไงวะเนี่ย
อ้าวขำอ้าวขำแล้วแล้วร้องร้องไห้ร้องไห้ขำทำไม
ผู้ชมข้างล่างบอกว่าเดี๋ยวจะให้ห้าร้อยขอน้ำตาหน่อยครับ
ไหลตั้งนานแล้วไหลตั้งแต่มาถีบแล้ว
มึงเล่าให้กูฟังมาไอเวียง
ครับผมใจ
เกิด มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ผมใจขอโทษ
ไม่ต้องมาใกล้กูมึงอยู่นั่นแหละ
ขอโทษ เวลาไล่มองตาด้วย
มึงเล่ามา
แม่แม่เอาข้าวมาให้ ผมผมไม่รู้ครับผมโมโห แม่เขาบ่นแม่เขาว่าผม โมโห ผมก็เลยหยิบจอบตีหัวแม่แต่ผมไม่ได้ตั้งใจตีทีเดียวเอง
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นมึงก็ฆ่าแม่มึงนะสิวะ
ผมไม่ได้ฆ่าครับผมไม่ได้อยากให้แม่ตาย
นี่มึงฆ่าแม่ เวน
โอ้ย
ไอ้ลูกทรพีเราจะมาทำได้เนี่ย
แล้วพ่อเลย
เราอย่างนี้
ต่อยแม่งเลย ไอ้กูตั้งใจเล่นไอ้ที่พายก็ทีมกูก็จะ
ก็มึงเป็นลูกเลยนะคุณฆ่าแม่ตัวเอง
ฆ่าได้แม้กระทั่งแม่ตัวเอง
แต่ช้าก่อนพี่กระพงท่าน ยับยั้งชั่งใจไว้ก็ดี
ไอเวียง
ยังไงมันก็รู้กระหม่อมโอ้โหเด็ก
มึงเล่นกู
มึงใจดีๆดิ
ยังไงมันก็ลูกกระหม่อมพี่ค่ะ
ไอเวียง หมูหมากาไก่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันยังรักพ่อมันรักแม่มัน อย่าทำหน้าตาละดื้อ หมูหมากาไก่มันยังรักครอบครัวมัน
สลดนะครับสลดนะครับ อย่างเดี๋ยวเต้มาเล่นไม่ได้สลดทำหน้าเศร้าดิ
หัวหน้างานหน้าผมล้าผมไม่มาแล้ว
นี่ดีเดี๋ยวจะพาผางานเขาไม่กล้าหาเนี่ย
ไม่ต้องเล่นแล้วนะเรื่องเนี้ย
แต่มึงเป็นลูก ฆ่าได้แม้กระทั่งแม่ตัวเอง มึงน่ะเป็นลูกเนรคุณ เกิดมาเนี่ย
พวกอย่าไปมองเลยไม่ค่ะมองแม่แม่ข้างหน้าไป
กูผิดอะไรอ่ะ
และบทกูไม่ต้องมองหน้ามันด้วยเนี่ย
กูผิดอะไรอ่ะ
เขาเล่นลิเกไม่ปกติเหมือนคนอื่นไหมอะค่ะ
นี่มึงว่ากูบ้า
รู้ตัวไง
ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด มึงมีโทษ ทำเรือพระที่นั่งลง ยังไม่หนักหนาสาหัส เท่ากับที่มึงฆ่าแม่ตัวเองตาย หลวงรามราชภักดีฟังคำข้า
พระยาพระองค์ท่าน
ณหมู่บ้านเจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดใน มีผู้หญิงคนที่ข้ารักที่สุดก็คือลำแพน ข้าจะขอสถาปนาที่แห่งนั้น เป็นตำบลบ้านแพน หมู่บ้านเจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดใน แห่งตำบลบ้านแพน ก็เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน จะขอแต่งตั้งณสถานที่แห่งนั้น เป็นอำเภอเสนา ก็คือเจ้าเสนาบดี หมู่บ้านเจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดใน ตำบลบ้านแพนอำเภอเสนาแห่งจังหวัดอยุธยา นับตั้งแต่บัดนี้ สืบต่อไป ส่วนมึงไอเวียง พระเจ้าค่ะ ฟังคำข้า จับมันไปตะเวนน้ำตะเวนบกเป็นเวลาเจ็ดวัน
ผม
วันที่เจ็ดเวลาใด แพไปติดอยู่ที่ไหน ให้ประหารชีวิตมันณที่แห่งนั้น พร้อมกับตัดหัวมันเสียประจาน ให้ชาวบ้านให้ลูกหลานได้ดูไม่เอาเป็นเยี่ยงอย่าง พร้อมกับตั้งชื่อสถานที่แห่งนั้น เป็นหมู่บ้านหัวเวียง
พระองค์ท่าน
เป็นที่มาในของเรื่องกำเนิดหัวเวียงนะ
เวียงพ่อทำใจนะลูกสมควรตายแล้วมึงอะ